ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย แล้วทำไมคุณไม่ฟ้องอะครับ อยากจะแชร์อย่างนี้ครับ ในเมื่อลูกหนี้เนี่ยมันจะมีวัฒนธรรมอยู่แบบหนึ่งเขาไม่อยากจะจ่าย มีก็ไม่อยากจะจ่าย เพราะว่าแต่ทำไมคุณก็ยังไม่ฟ้อง นั่นแหละครับ ตัวชี้วัด เพราะถ้าเกิดคุณฟ้อง เขาก็จะมีทางเลือกอยู่สองอย่าง เข้ามาผ่อน เข้ามาจ่าย หรือหนีไปเลย ให้มันรู้ไปเลย แต่อย่ามองว่าการฟ้องคือคำตอบสุดท้าย คุณจะเจออีกอุปสรรคหนึ่งคือ เสียตังค์เพิ่มชนะคดีแต่ไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะจัดการลูกหนี้มันไม่ใช่แค่ฟ้องฟ้อง คนเข้าใจผิดฟ้องชนะคดีแล้วจะเท่ากับได้เงิน ไม่ใช่ เท่ากับเสียตังค์เพิ่มถ้าคุณไม่มีแผนตั้งแต่ต้น แผนที่คุณควรจะต้องมีคือ ฟ้องชนะแล้วต้องได้เงิน สัญญากู้ยืมเงินหนี้ส่วนใหญ่ยังไงก็ชนะ ใครชนะ ฟ้องก็ชนะหมดนั่นแหละ เลือกทีมที่มีคุณภาพสามารถทวงเงินคืนได้นะครับ มากกว่าแค่ชนะคดี จัดการได้แม้ลูกหนี้ปิดหนีล้มละลาย ปิดกิจการหลบหนี ส่วนใหญ่เลยเจ้าหนี้จะเจอปัญหาหนึ่งชนะคดีจะยึดทรัพย์ไม่ได้ ตามหนี้ทรัพย์สินของลูกหนี้ที่ซ่อนไว้ไม่เจอ character ลูกหนี้บุคคลธรรมดากับบริษัท มันมีวิธีการซ่อนทรัพย์สินแตกต่างกันนะครับ มีแผนก่อนมีแผลก่อนที่คุณจะมีหนี้เสีย เพราะคุณไม่มีแผนก่อนฟ้อง